การเป็นนักเรียนนักศึกษาที่ไปเรียนต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับการที่มันจะเป็นการกีดกันหรือ distinct จากวัฒนธรรมไทยเท่าไหร่นะครับ คือมันเป็นคนละเรื่องกัน เราสามารถที่จะไปเรียนต่างประเทศ เพื่อที่จะมาพัฒนาอะไรก็ตามในประเทศไทยได้นะครับ ในขณะที่เรื่องของพุทธศาสนาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ช่วยจัดการจิตใจนะครับ ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ว่าเป็นนักเรียนนอกจะต้องกีดกันความเป็นพุทธศาสนาครับ
ภูผาในวัยเบญจเพสก้าวเข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์ตามความเชื่อทางพระพุทธศาสนา ผ้าเหลืองห่มกายถือเป็นบุญใหญ่ของครอบครัวเสริมสิริมงคล และเขายังเชื่ออีกนะคะว่า พุทธศาสนาสอนให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติละเว้นบาป ตอนใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศก็ยึดหลักนี้มาตลอด ถึงแม้เป็นคนรุ่นใหม่และไปศึกษาอย่างต่างประเทศ ก็ไม่สามารถกีดกันเขาออกจากพระพุทธศาสนา
ชีวิตประจำวันของครอบครัวผมจริงๆแล้วเนี่ยมีคือต้องสวดมนต์กันทุกวันพระอยู่แล้วนะครับก็ แล้วก็ตอนอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ที่ไหนก็ตามครับเราสามารถประยุกต์ใช้หลักของพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิตได้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับทั้งเรื่องของความมีสติหรือเรื่องของความ ละเว้นทาง บาปก็เราก็ทำได้หมด
ภูผายืนยันเสียงหนักแน่น ยินดีสานความหวังของพ่อและแม่ที่ครั้งหนึ่งของชีวิตบุตรชายอยู่ใต้ร่มกาสาวพักตร์ให้ศาสนาผ่ารุ่งเรืองทั้งชีวิตการงานและส่วนตัว
มันถึงเวลาความสมบูรณ์แบบของลูกชายที่เบญจเพสพอดี แล้วก็เข้าสู่เรื่องของการศึกษาธรรมะ เพื่อที่จะมาใช้ชีวิตประจำวันในโลกของ พวกเราต่อไป อย่างน้อยก็คือชำระล้างจิตใจให้มีสมาธิให้มีสติ
คุยกับลูกชายว่าเวลานี้เป็นเวลาที่ใช่ที่สุดนะคะเพราะเป็นช่วงที่จะต้องเตรียมใจเตรียมสติเตรียมความพร้อมในการที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ต่อไปนะคะซึ่งจะได้มาบริหารชีวิตตัวเองมาบริหารชีวิตการงานด้วยนะคะทุกอย่างจะได้มีสติมีธรรมะมีศีลธรรมให้พร้อมค่ะ
ทีมข่าวสอบถามว่าบวชครั้งนี้เป็นการเตรียมภูผาให้รับช่วงต่อบริหารบริษัทภูฟ้า ศูนย์บำบัดยาเสพติดทั้ง 3 แห่ง กรุงเทพ หัวหินและเชียงรายต่อหรือไม่
จริงๆแล้วหลักการในอนาคตก็คือรุ่นใหม่ที่ต้องมาสานต่ออยู่แล้ว เพราะว่าเขาเองเขาก็บอกว่าอยากให้พ่อกับแม่ได้พักผ่อน เพราะว่ามันต้องเดินหน้าต่อ แล้วก็มันมีขยายผลค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว
เชื่อมั่นแต่แรกอยู่แล้วนะคะแต่หลังจากบวชแล้วเนี่ยสติจะมายิ่งขึ้น ศีลธรรมมีพร้อม นะคะตามฉายาที่ได้รับคือ
ปัปปตะสีโล
แปลว่า
ผู้มีศีล
ผู้มีศีลดุจภูผาภูเขา
ค่ะการที่จะ
ผู้มีศีลดุจภูเขา
ใช่การที่จะทำงานให้เจริญรุ่งเรืองจะต้องมีศีลคู่ไปด้วยนะคะ
พระภูผาเข้าพิธีอุปสมบทตั้งแต่วันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมา ณ วัดบวรนิเวศวิหาร ภายในงานมีผู้มาร่วมบุญแสนอบอุ่น ทั้งครอบครัว ญาติ มิตร แขกเหรื่อจากหลากหลายสาขา โดยเฉพาะศิษย์จากสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร ในพระบรมราชูปถัมภ์รุ่นที่ 4 รวมทั้งศิลปินคนดัง อย่างดาวมยุรี ยิ่งยงยอดบัวงาม เต๋อเชิญยิ้ม จี๊ดสุนทรสุจริตฉัน
เราได้รับเชิญจากดร.ยดาถาวรนะครับซึ่งเป็นคุณแม่ของพ่อนาค เชิญพวกเราทั้งหมดเนี่ยนะครับพวกเราเป็นศิษย์เก่าหลักสูตร การบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ 4 ของสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับคุณแม่ของพ่อนาคเนี่ยคือดร.ยดาเนี่ยก็เป็นศิษย์เก่าด้วยก็ได้เชิญพวกเรามาร่วมงานพวกเราก็ถึงแม้จะจบการศึกษาไปแล้วเนี่ยก็ยังมีความรักความผูกพันความสามัคคีกัน ไม่เพียงแต่วิชาการนะครับแต่ว่าเรื่องของครอบครัวเรื่องของการช่วยเหลือกันทั้งหน้าที่การงานก็ยังคงมีความผูกพันวันนี้ก็มายินดีกับดร.ยดาถาวรนะครับที่ ลูกชายได้บวช แล้วก็ได้ ต่ออายุพระพุทธศาสนานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสังคมพวกเราทุกคนก็มายินดีกันแล้วก็ขออนุโมทนาบุญพร้อมๆกันครับขอบคุณครับ
พระภูผาได้รับฉายาทางธรรมว่าปภาตสีโล แปลว่าผู้มีศีลดุจภูเขา โดยจะใช้เวลา 22 วันใต้ร่มกาสาวพักตร์เป็นตัวอย่างอันดีแก่พุทธศาสนิกชน